สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่เราจะไปเที่ยวลพบุรีกันไปหาเพื่อน นี่เราก็ออกเดินทางมาจากจังหวัดนนท์งามวงวาน มาด้วยกันสามคันทั้งหมดรวมหมดแล้วสี่คัน แต่ยังอยู่อีกคันเดี๋ยวไปเจอที่ลพบุรี ที่เขตอำเภออ่างทองนะครับท่านผู้ชม มาหาที่ถ่ายรูปสวยๆกันก่อน ถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปไปสวยก่อน
พ่อไม่ดังแล้วนี่ เปลี่ยนมาใหม่ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ที่ พุทธอุทยานมหาราช หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ เป็นไงพี่ดะเป็นไงบ้าง
หนาว
หนาวฝนตกเมื่อกี้อ่ะอากาศหน้าหนาวมีฝนด้วย
ถ่ายรูปป่ะเดี๋ยวผมถ่ายให้
ถ่ายรูปนี้จอดมาจอดถ่ายรูปกันเนี่ย
อ๋อนี่มาจอดถ่ายรูปเหรอ
ใช่ดิ ใส่เช็คอินกินกาแฟอ่ะ ใส่ชิว ตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่ หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับ อยู่ตรงนี้จะอยู่ที่ตำบลบ้านใหม่ อำเภอมหาราช จังหวัดนครพระนครศรีอยุธยา เดี๋ยวเราไปเดินถ่ายรูปเดินเล่นกันก่อน จุดหมายของเราวันนี้ก็จะไปที่ลพบุรี ตัวอำเภอเมืองตัวอำเภอเมืองลพบุรี บริเวณภายในหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ อำเภอมหาราช ยังอยู่เขตพระนครศรีอยุธยาอยู่นะครับ มีสระน้ำสระหรือ บึงอ่ะเป็นคล้ายเป็นบึงใหญ่นะครับสวยมากสวยงาม หลวงปู่ทวดมองเห็นไกลๆเลยครับ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆ วันนี้เราก็ได้มาเช้าเกินไป ร้านแม้ร้านค้าเขายังไม่ค่อยเปิดกันเลย นี่เป็นร้านค้า หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดินไปเรื่อยๆร้านค้าเยอะนะครับในนี้ แต่ยังเช้ามาก เขายังไม่เปิดเลย เราเข้ามาละ ร้านค้าเยอะเลยนะครับ ริมน้ำเนี่ย เดินไปเรื่อยๆ เคยมาป่ะพี่เล็ก
ยังไม่เคยมาเลยเลยหาห้องน้ำไม่เจอนะ
ต้องถามไหมคะ ต้องไป นู่นเห็นเห็นริบๆนู่น
ครับอยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้เข้าน้ำ
หลวงปู่ทวดพุทธอุทยานมหาราช นี่ตากล้องเรา คุณปิดะ แกไม่ใช่สายซิ่งนะครับแกมาวันนี้แกสายชิลคุณพิดะ ขับ ห้าร้อย เอ็กซ์ โอเคป่ะ เป็นไงบ้าง เจอฝน
นิดหน่อย
นิดหน่อยนะ
ได้หมด
ได้หมด เราจะไปไหนกันต่อวันนี้
แล้วแต่พี่พันธุ์เลยครับ
แล้วครับ
แต่ต้องแวะกินก๋วยเตี๋ยวอะ
ก๋วยเตี๋ยวที่ไหนอะ
เตี๋ยวเนื้อลพบุรีไง
ในลพบุรีป่ะ อยู่ในลพบุรีหรืออยู่ไหน
อยู่ตรงทาง ที่เคยไปอ่ะ
อ๋อไอ้ทางร้านนั้นอ่ะ
เออ
อ๋อ
ทางไปเขื่อนอ่ะ
ร้านไอ้ตรงนั้นเขาเรียก เรียกอะไรวะเดี๋ยวค่อยไปคิดกันอีกที ไอ้ตรงนั้นจะไปเขื่อน
ถ้าไปเขื่อนป่าสักมันต้องผ่านตรงนั้นน่ะ
อ่าได้ได้เดี๋ยวรอเก้าคน สวยนะ
โอ้โหนี่พี่ดูนี่
สวยเลย ยังสวย หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่มากเลย เห็นไหมครับท่านผู้ชมสวยมาก โอเคยัง ด้านในนี่ก็มีเป็นร้านอาหารด้วยนะ ซ้ายฝามีน้ำบึงน้ำ เขาทำสวยเลยแหละท่านผู้ชม หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับ เราจอดรถอยู่ด้านโน้นมองเห็นไกลๆนู่นเลย ที่เขาฟ้างนะ สวยมาก บริเวณสระน้ำ อย่างสวย อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นบ้านเรือนไทยนะครับ แต่ด้านในโน้นก็จะมองเห็นวัด อยู่ไกลๆเลย เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม ยังสวยเลย มายังเช้าไม่ค่อยมีคน ถ่ายรูปสวย ตรงนี้เขาจะเป็น ที่โยนเหรียญเสี่ยงทาย ด้านหลังก็จะเป็นหลวงปู่หลวงปู่ทวดอยู่ด้านหลัง ตรงนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณ หลวงปู่หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชม สวยมาก บริเวณรอบๆรอบๆองค์หลวงปู่ หลวงปู่ทวด ตรงนี้เป็นทางเดินเข้ามานะครับ โดยมองมองมุมระยะไกล คนเริ่มเข้ามาแล้วตอนนี้ ถ่ายแล้วก็คนก็จะเยอะ ปู่ทวดองค์ใหญ่ก็ ใครเดินทางผ่านไปผ่านมาเส้น สายเอเชียครับ เส้นนี้จะเป็นกรุงเทพ ไปนครสวรรค์ไปเหนือเส้นนี้ จะวิ่งผ่านนะมาถึง อยุธยาก่อนจะถึงอ่างทองก็จะถึง หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่อยู่ซ้ายมือ มีโอกาสก็มาแวะชมดูกันครับสวยงามมากได้ได้มากราบนมัสการหลวงปู่กัน ไปอ๋อ
โลสิบโลมั้งสวาย สวายสิบโลกว่ามั้งเนี่ย
สิบโลกว่าเลยไง
อืม ตัวยังยาวเลยอะ
มีปลาโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ มีปลาสีทองปลาอะไรนะ
ปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟ ปลาเยอะปลาเยอะ
สวายใหญ่อยู่ฝั่ง
พี่ดาไปไหนนะ
เดินออกไปแล้ว
จากวัดหลวงปู่ทวดแล้ว กำลังจะไปลพบุรี มีเพื่อนไบเกอร์ไปกันเยอะเลย ไม่รู้ไปเที่ยวไหนกัน เยอะเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่เขตจังหวัดอ่างทอง จุดหมายปลายทางคือลพบุรี ขับไปเรื่อยๆกินลมชมวิว พี่นาวดีครับ
ไปร้านไหนก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
นู่นเลยใกล้เขื่อน
งานยังไม่อยากมีลูกตอนเนี้ย เอาเดี๋ยวปีนี้เอาบ้านก่อน หาซื้อบ้านก่อน
ไอ้เขาบอกว่าซื้อบ้านต้องซื้อให้ให้หันไปทางทิศเหนือนะ
บวชบวชบวชอย่าลืม บวชอย่าลืมแจ้ง
เออได้พี่
ที่มาอีกรอบ
บวชก็จะแจ้งล่วงหน้าแหละเพราะว่าก็กะว่าจะบวชปีนี้เหมือนกันเพราะว่า
เออ
ยี่สิบเก้าแล้วอะยังไม่ได้บวชให้พ่อให้แม่เลยอะ
อ๋อแจ้งล่วงหน้าสัก
ที่รามดีพี่
แจ้งล่วงหน้าสักสามวัน
ก็จะแจ้งล่วงหน้าแหละ กะว่าเดี๋ยวผ่าก็ผ่าเอาเล็กออกเสร็จแล้วก็ ถ้าไม่มีอะไรคาดเคลื่อนก็ จะหาเลิกบวชเลย จัดงานเล็กๆพอไม่ใหญ่
เออ
เงินตังค์
ก็มีเลี้ยงเบียร์เลี้ยงเหล้านิดหน่อยพอพวกเนี้ย
ใช่
ไม่ต้องเยอะ
แล้วอาจจะต้องหาที่ให้นอนแถวบ้านสักคืนนึง
เหรอ
จะได้ไม่ต้องขี่รถไกลๆกัน
เออกลางกลางตาไม่ดีกลางคืนไม่ขี่
แล้วก็พอ พอตอนเช้าบวชเสร็จแล้วก็ค่อยไอ้นี่ค่อยกลับกรุงเทพกัน
โอเค
พอเข้าโบสถ์แล้วก็ค่อยกลับกรุงเทพ
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ลพบุรีกันนะ เยี่ยมน้องกัน แต่ตอนนี้ก็จะออกจากลพบุรีไปกิน
เออแล้วตกลงใครนำเนี่ยผมกับพี่เบสเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อแถวเขื่อนป่าสัก
ก็ พาพี่ขี่มาอยู่ออกไปเส้นใหญ่
ให้ผมนำก็หกสิบแปดสิบ นู่นน่ะบ่ายกว่าไอ้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อได้กิน เดี๋ยวชวนเลย
ให้เขาค่อยต่อไม่เท่าไหร่แล้วไม่ครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้ว
หน่อยเดียวเอง
ถ้ารถยนต์นะครึ่งชั่วโมงแต่มอเตอร์ไซค์ไม่น่าจะไวกว่าหรอก พอมันซิกแซกได้อะไรได้ไม่ต้องติดไฟแดง
ถ้าถ้าเอาเนี่ยออกนี่เลยบายพาส เนี่ย ย้อนหลัง
ไป
ไม่ต้องเข้าเมืองถ้าไม่ไปถ่ายรูปนะ
ไม่ ไม่ถ่ายว่าหมดเวลาถ่ายรูปแล้ว
ฮะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยว ไปกินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว ไม่ใช่ไงไปก๋วยเตี๋ยวเลย
ไป ไป
เออไปก๋วยเตี๋ยวก่อนไปกินก่อน
โอเคไปไม่แม่มกลับไปได้กลับแล้วดีค่ะดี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 ครับดีครับ
ค่อยว่ากันเรื่องอื่น นะสวัสดีครับ สวัสดีพี่
ครับครับ
สวัสดีครับ
แม่ แม่ไปไหนอ่ะ
สวัสดีสวัสดีพี่ สวัสดีครับครับ
ไป ไปเลย ตอนนี้ก็กำลังจะออกจาก ลพบุรี ไปพี่นาฏไปแล้วนะ ไปดีครับ ไป ลพบุรีครับตรงนี้จะเป็นวงเวียนครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มาถึง ก๋วยเตี๋ยว ร้านเจนง เขาบอกอร่อยกันนะ มาลองกินดูก่อนอยู่แถว อะไรพนัสนิคมอะไรเนี่ย เขตลพบุรีตรงไปนี่ก็จะเป็นเขื่อนป่าสัก
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ
เกาเหลา
ก๋วยเตี๋ยวเจนง
ข้าวเหลา เจนงเจนงนะ
เจนงแซ่บ
แซ่บนะ เคยมากินบ่อย เป็นไงบ้าง
เยี่ยมเลย
เนื้อเปื่อยค่ะ
ชอบเลย
ชอบเลยนะ อันนี้
การเอาข้าวไหม
ข้าวนี่ของใครนะข้าวใครนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งมาอีกแล้ว
อ๋อ
แล้วเอาข้าวเปล่าช่วยหน่อย
ผมสายเนื้ออยู่แล้ว
เตี๋ยวเจนงนี่มันก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมดนะ มาแล้วน่ากิน
หมูก็มี
นะ กินได้หมดแต่ว่าถ้ามันจำเป็นก็ไม่ค่อยกิน
จะไป เช็คอินผาฮีสักหน่อย
ป่าหินทางมันขึ้นยากหน่อยนะ เป็นไงบ้างอร่อยไหม อร่อยแล้วไม่อร่อย
ได้อยู่
ได้อยู่กินหรือยังลองหรือยัง
แต่ต้องปรุงด้วย
อ๋อ รสเรื่องเงียบเลย
หิว
เป็นไงหิวจัด
กลับบ้านชุดใหญ่สองจ้ะ
อร่อยสมราคำล่ำลือป่ะ
เรื่องเรื่องไม่หิวใช่ไหม
เจ๊นงเดี๋ยวลองก่อน
อืมพี่พันธุ์เคยมากินแล้ว
นี่เล็ก
ร้อยห้าร้อยหกเลย
เออเยี่ยม
เพราะว่าผมออกมาห้าหกปีไหมล่ะผม
เจ๊นง
อ่า
คิดว่า
เยี่ยมเยี่ยมอร่อย
ประมาณ ของผมคนออมลง
ไม่ใช่ หลุดไอ้ตรงนั้นมาหน่อย ผมก็เห็นรถมันตีไฟเลี้ยวแล้วมันก็เลี้ยวเข้าเลี้ยวเข้าเลี้ยวเข้าเอ๊ะมันเลี้ยวไปทำอะไรกันวะ
เดินทางกลับกรุงเทพกันแล้วทริปไปเที่ยว วัดหลวงปู่ทวด ที่อำเภอมหาราช จังหวัดอยุธยาแล้วก็ได้เข้ามาที่ จังหวัดลพบุรีมาเยี่ยมน้องที่ลพบุรี ก็ไปกินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ๊นง แถว เขตลพบุรีแถวอำเภอพนัสนิคม ทางจะแคบหน่อยตอนนี้ วิวสวยเลยด้านหน้า สระบุรีเหลือยี่สิบสี่กิโล โอ้ธรรมชาติสวยเลย สรุปทริปเช้าเย็นกลับ ไป หลวงปู่ทวด แถวอยุธยา ไปลพบุรีไปเยี่ยมน้องที่ลพบุรีแล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เจ๊นง แถวพนัสนิคมลพบุรีแถวใกล้เขื่อนป่าสักทริปเช้าเย็นกลับ ตอนนี้ได้กลับมาถึงกันทุกคนแล้วกลับมาโดยสวัสดิภาพทุกคน เป็นไงบ้างพี่เล็ก อาหารเป็นไงมันดีไม่ดี
นี่นานๆได้ยืดเส้นยืดสาย
อ๋อ นานๆอ๋อมันได้บินมานานแล้ว
นานๆได้บิดคันเร่งสักที โอ้ย จอด ยาวเลยตั้งแต่ไปไหนอะ พี่ล็อก
ปีปีล็อกนะ
พี่ล็อกไม่ได้ออกเลย
อ๋อนานมาก
อืม
อืม
ตั้งแต่ไปพี่ล็อกมาไม่ได้ออกเลยอะ
อืม โอเคทริปเช้าเย็นกลับ ก็อากาศดีวันนี้มีฝนนิดหน่อยเมื่อตอนเช้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนินจาพันด้วยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับสวัสดีครับ